เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับในเรื่องของการที่ภาครัฐเนี่ยเคยแจ้งนะครับว่าจะมีการจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษเพิ่มให้กับอสมเนี่ยอีกเดือนละห้าร้อยบาทเป็นเวลาสิบเก้าเดือนนะครับโดยล่าสุดเนี่ยมีการออกมาชี้แจงนะครับว่าจะจ่ายให้เพียงเจ็ดเดือนเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีเหตุผลอะไรทำไมถึงตัดเหลือเพียงเจ็ดเดือนนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับว่าเงินเพิ่มพิเศษเดือนละห้าร้อยบาทของอสมเนี่ยจากเดิมสิบเก้าเดือนเหลือเจ็ดเดือน ตรงนี้นะครับเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้อนุมัติจ่ายให้บุคลากรทางการแพทย์อื่นๆนะครับ ตรงนี้นายทศพรสิริสัมพันธ์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้เปิดเผยว่า ตามที่ได้มีข่าวปรากฏในสื่อต่างๆนะครับกรณีสภาพัฒน์ในฐานะ ฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ได้พิจารณาตัดเงินช่วยเหลือของอสมจากสิบเก้าเดือนเหลือเจ็ดเดือนโดยมิได้คำนึงถึงบทบาทและภารกิจของอสมในช่วงที่เกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ยจึงขอเรียนข้อเท็จจริงดังนี้นะครับ หนึ่ง กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอโครงการที่อยู่ภายใต้แผนงานด้านสาธารณสุขเพื่อขอรับการจัดสรรเงินกู้ภายใต้พรก.เงินกู้ในวงเงินรวมประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทโดยมีรายละเอียดเนี่ยครอบคลุมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของอสมในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขในกรอบวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นสิบเก้า ล้านบาท เป็นการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษคนละห้าร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยให้อสมจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สอง คณะกรรมการกลั่นกรองได้พิจารณาแล้วเห็นว่าอสมปฏิบัติงานด้วยความเสียสละมาโดยตลอดโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดการระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับ ซึ่งอสมก็เป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถควบคุมการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับค่าตอบแทนที่อสมได้รับในขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับภาระงานที่เพิ่มขึ้นทำให้ข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขที่ขอให้มีเงินเพิ่มพิเศษอีก ห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยจึงมีความเหมาะสมที่ควรปรับเพิ่มให้ได้นะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาระยะเวลาในการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอให้จ่ายเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคม หกสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมแล้วเนี่ย สิบเก้า เดือน คณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเนี่ยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบให้บุคลากรสาธารณสุขผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้รับเงินเพิ่มพิเศษรายเดือน ซึ่งกำหนดอัตราการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และระยะเวลาเนี่ยสิ้นสุดการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษระยะแรกดังกล่าวไว้ที่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการจึงได้พิจารณาตามหลักการดังกล่าวนะครับ นอกจากนี้เนี่ยกรอบวงเงินด้านสาธารณสุขของพรก.เงินกู้ที่กำหนดไว้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้น กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอขอใช้จ่ายวงเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งเกินจากกรอบวงเงิน หกพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท และเมื่อพิจารณาระยะเวลาการจ่ายเงินที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอให้จ่ายอสมตั้งแต่เดือนมีนาคม หกสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นวงเงิน หนึ่งหมื่นสิบเก้า ล้านบาท ประกอบกับปัจจัยความไม่แน่นอนของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดการระบาดซ้ำในช่วงต่อไปหรือไม่นะครับ ซึ่งในกรณีที่เกิดการระบาดในวงกว้างในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกรอบวงเงินกู้ที่กำหนดไว้ในด้านสาธารณสุขของวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยจะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากจะเป็นเม็ดเงินหลักในการแก้ไขปัญหานะครับ ดังนั้นเนี่ยคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้จึงมีมติให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยพิจารณาค่าตอบแทนการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษคนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือนให้แก่อสม อสส ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคม หกสาม ถึงกันยายน หกสาม ภายใต้กรอบวงเงินไม่เกิน สามพันหกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกับบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหากกระทรวงสาธารณสุขเห็นว่าสถานการณ์การระบาดมีแนวโน้มที่จะเกิดความเสี่ยงของการระบาดมากขึ้นก็ให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งนำเสนอเหตุผลความจำเป็นเพื่อขยายเวลาการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขในภาพรวมต่อไปนะครับ และนี่ก็คืออ่าเหตุผลที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ชี้แจงนะครับว่าวันนี้เนี่ยการจ่ายเงินให้กับอสมเนี่ยเขาจะจ่ายให้ เจ็ด เดือนนะครับในเดือนมีนาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตรงนี้เพื่อให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติจ่ายให้บุคลากรทางการแพทย์อื่นๆนะครับซึ่งได้ เจ็ด เดือนเหมือนกันนะครับหากกระทรวงสาธารณสุขนะครับเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยการระบาดมีแนวโน้มที่จะเกิดความเสี่ยงมากขึ้นก็ให้กระทรวงสาธารณสุขนำเสนอเหตุผลความจำเป็น เพื่อขยายเวลาการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขในภาพรวมต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้ววันนี้นะครับจาก สิบเก้า เดือนของอสมนะครับวันนี้ตัดเหลือเพียง เจ็ด เดือนนะครับสิ้นสุดภายในกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก่อนนะครับและนี่ก็คือเหตุผลต่างๆนะครับที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ชี้แจงออกมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับว่าเขาจะมีการขยายในเรื่องของการเพิ่มเงินค่าตอบแทนพิเศษให้กับอสมอีกเดือนละห้าร้อยบาทออกไปให้เป็น สิบเก้า เดือนเหมือนที่เคยพูดคุยไว้หรือไม่นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ